วัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เราเตรียมเรื่องหลอนๆมาฝากทุกคนกัน ผีเด็กน้อยในห้องน้ำไหนใครพอจะรู้ เมนมาบอกเราหน่อยนะ ใช่แล้วค่ะฮานาโกะซังเป็นตำนานที่โด่งดังมากๆในประเทศญี่ปุ่นค่ะ พร้อมที่จะไปฟังกันแล้ว ก็อย่าลืมกดใจและก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าพูดถึงฮานาโกะซังแล้ว เธอก็เป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิง ใส่ชุดนักเรียนกระโปรงสีแดงพอนึกกันออกใช่ไหมคะ บางก็ว่าเธอถูกสาวโรคจิตฆาตกรรมจนเสียชีวิต บางก็ว่าเธอถูกพ่อแม่ของเธอนั่นแหละทารุณกรรมจนเธอเสียชีวิต บางก็ว่าเธอถูกแรงระเบิดจากสงครามโลกครั้งที่สองจนเสียชีวิต และตำนานสุดท้ายที่เราหามานั้น ก็คือบอกว่าฮานาโกะซังถูกกลุ่มเด็กๆหน้าตาน่ารักกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำ และครั้งสุดท้ายคือเธอถูกจับขังไว้ในห้องน้ำและเป็นวันปิดภาคเรียนค่ะ ทุกคนลืมเธอ จนมาพบเธออีกทีเธอกลายเป็นศพค่ะ เธอจะคอยหลอกหลอนและทำร้ายคนที่มาเข้าห้องน้ำอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะเด็กๆที่มีหน้าตาน่ารัก เธอจะปรากฏตัวขึ้นมาในห้องน้ำและพ่นหนองใส่เด็กพวกนั้น บางทีก็ถึงขั้นทำร้ายควักลูกตาของเหยื่อก็มีนะคะ เป็นแค่ตำนานนะคะ และเมื่อคุณเข้าห้องน้ำไปแล้วไม่เจอฮานาโกะซัง เรามีวิธีเรียกเธอออกมาค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อคุณเข้าห้องน้ำหญิงไปแล้ว ให้คุณไล่ปิดประตูทุกห้องค่ะ แล้วนับจากด้านในมาคือห้องที่3นะคะ 1 2 3 ให้คุณเคาะประตู3ครั้ง แล้วเรียกชื่อของเธอฮานาโกะซังอยู่ข้างในไหม แล้วคุณจะได้ยินเสียงตอบกลับมาว่าอยู่จ้า เมื่อคุณได้ยินเสียงแล้ว เธอก็จะค่อยๆโผล่หัวออกมา โดยสภาพที่เลอะเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือด ถ้าใครอยากเจอเธอ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตำนานเรื่องเล่าของฮานาโกะซัง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะ หรือว่ากดใจเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ ฝันดีรา